สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนของไทยนะคะ และย้ำเหมือนเดิมว่าคลิปนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครเป็น general reading เป็นดวงทั่วไปนะคะ อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ แต่ให้คลิปแบบนี้ตรงกับชาวพฤษภทุกคนแน่นอนเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเข้ามาชมแล้วรู้สึกว่าตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันมันเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นอยากให้รับชมไว้เพื่อเป็น guideline หรือเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะ อย่ามาอินอย่ามาเครียดกับมันเยอะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ สี่ไม้ สี่ไม้ หนึ่งเหรียญ เจ็ดเหรียญ สามไม้ หกไม้ High Priestess แอนมองว่าคุณกำลังจะได้ commitment ที่คุณรอคอยเร็วๆนี้แหละ นะคะ ใครที่มีคนที่คุยอยู่ ดีลอยู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาตลอด แอนมองว่าหลังจากที่คุณอดทนมาเนิ่นนาน หรือคุณพยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานนะคะ แอนมองว่าคุณจะได้ความชัดเจนจากคนคนนี้ในไม่ช้านี้นะคะ อดีตที่ผ่านมามันอาจจะดูเลื่อนลอยมาตลอด แต่ณเวลานี้แอนมองว่าคนคนนี้เขาตัดสินใจหรือว่าเขามองจาก การที่เราคบหากันมานะคะ แล้วแอนมองว่าเขารู้สึกว่าก็เป็นเราที่อยู่ข้างเขามาตลอด ทีนี้ขอดูหน่อยสิว่าคนที่ชาวพฤษภดิวอยู่ด้วยตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราคะ10ถ้วยเห็นไหม energy ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้มันนิ่งมานาน มันนิ่งมาสักพักหนึ่ง และแน่นอนว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว เขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นในอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะแอบคุยกับคนนั้นแอบดูใจกับคนนี้ไปด้วยนะคะ ในสถานะที่โอเคเขารู้สึกว่าเขายังทำได้ เพราะว่าเขายังโสดยังไม่ได้คอมมิชเมนต์กับใคร แต่ณเวลานี้เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้หลังจากที่เขาดูมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะร้าย เขารู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาเสมอในทุกๆสถานการณ์ นะคะ ไม่ว่าจะเจ็บปวดเสียใจยังไงก็ตามคุณอดทนคุณยังอยู่ตรงนี้ และนี่คือรางวัลของคนที่อดทนเก่งอย่างเรานะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยสิว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปอีก 5ถ้วย The Lover Queen เหรียญ 8เหรียญ โอเค ก่อนที่จะ commitment มันอาจจะมีช่วงที่คุณสองคนห่างกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ บางคู่เนี่ย เพราะว่ามันมีช่วงที่คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหว แล้วคุณเงียบหายไป พอคุณเงียบหายไปกลายเป็นเขารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณน่ะ เขาไม่โอเค ในช่วงเวลาที่เขาไปอยู่กับคนอื่น ไปคุยกับคนอื่น เขาไม่โอเคเลย เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละ คือคนที่เหมาะสมกับเขาที่สุด สุดท้ายแล้วเป็นคุณนี่แหละที่เขามองหามาตลอด แล้วตัวคุณล่ะคะ ณ เวลานี้ตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง โอ้ เขาเป็นคนสำคัญของคุณมากจริงๆนะ The Emperor เป็นคนที่คุณต้องการจะไปต่อ เป็นคนที่คุณต้องการที่จะสร้างอนาคตด้วยกันหรือเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และเป็นคนที่คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจไปจากเขาได้เลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ยืนหนึ่งจริงๆ ไม่มีใครเทียบในใจคุณคือชัดเจนไม่ต้องสงสัยใดๆเลยนะคะ เขาไม่ต้องสงสัยในความรักของคุณเลย เพราะว่าคุณคือชัดเจนจริงๆ และเขาจะทำยังไงต่อ และเขามีแนวโน้มว่าจะทำยังไงต่อไปคะ กับความสัมพันธ์เนี้ย 8ไม้ 3ถ้วย เขาอาจจะชวนคุณเดินทางท่องเที่ยวหรือหลังจากนี้อาจจะมีการวางแผนนะคะ มีการวางแผนที่จะเดินทางไปที่ไหนมาไหนด้วยกันสักที่หนึ่งนะคะ อาจจะออกไปเที่ยวด้วยกันหรือไปรำลึกความหลังด้วยกันหรือกระชับความสัมพันธ์ เพราะว่ามันอย่างที่บอกบางคู่อาจจะมีบางช่วงที่เงียบหายไป ทีนี้มันอาจจะเป็นการกลับมาง้อหรือกลับมาตื้อนะคะ กลับมาเพื่อที่จะดึงเรากลับไป แล้วอาจจะมีการได้ไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าเดินทางมาหากันนะคะ เพื่อที่เขากลัว เหมือนเขากลัวว่าคุณจะตัดเขาออกจากชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีการพยายามนะคะ มันจะมีการพยายามที่จะดึงเรากลับมา แต่ว่าไม่ได้ดึงกลับมาแบบให้ความหวังนะ อย่างที่บอกว่าใจเขาอะ ต้องการเราจริงๆนะเวลานี้ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปอีกคะ 9ถ้วย 9ดาบ 4ดาบ The Tower แล้วก็7ดาบ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป แอนมองว่าคุณเองอ่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะไว้ใจเขาได้เต็มร้อยอยู่ดีนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์น่ะมันจะมีการ ปรับปรุง มันจะมีการรีโนเวทแน่ๆ แต่ว่าตัวคุณน่ะดูเหมือนยังไม่พร้อม ทั้งๆที่คุณรักเขามากๆนะคะ รักเขามากจริงๆ แต่ด้วยความที่อดีต สิ่งที่เขาทำไว้ในอดีตหลายๆอย่าง หรือว่า ความที่เป็นเขาอะนิสัยของเขาในหลายๆอย่างมันทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะเชื่อใจเขาได้ 100% เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นไปในแบบที่คุณค่อนข้างจะเครียดหรือดราม่าแนะนำว่าอย่าคิดเยอะเกินไปอะไรที่มันยังไม่เกิดนะคะอย่าเพิ่งไประแวงดูพฤติกรรมของเขาเป็นวันต่อวันไปดีกว่าถ้าวันนี้เขาดีก็โอเคนะคะให้กำลังใจกันประคับประคองไปโอเค ไพ่บอกว่าใส่ความรักในความสัมพันธ์นี้ให้เยอะๆค่ะนี่คือช่วงเวลาของการปล่อยพลังงานลบๆออกไปอย่างที่บอกนะ ไพ่ค่อนข้างไปในแนวทางเดียวกันค่อนข้างชัดนะคะ ตัวคุณอาจจะยังระแวงเขานะอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยดีหรือว่าอาจจะยังรู้สึกว่าเขาไม่น่าไว้ใจหรือจริงหรอเลือกเราจริงหรอยังไปแอบคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ต่อหน้าบอกเลือกเราแล้วหลังไปคุยกับคนอื่นนะแบบนี้นะคะก็เข้าใจว่ามันยากที่จะเชื่อหรือศรัทธาในตัวคนคนนี้ได้ในช่วงเวลาแบบ เร็วๆนี้แต่ว่าขอให้เชื่อเถอะนะคะด้วยความรักที่คุณให้เขามาตลอดนะคะด้วยความรักที่คุณใส่เข้าไปให้เขามาตลอดน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักที่เรามีให้ความจริงใจที่เรามีให้อ่ะเขาไม่ใช่คนที่ใจไม้ไส้ระกำขนาดไม่รับรู้เขารับรู้ค่ะเขารับรู้ได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อยากให้คุณปล่อยพลังงานลบบางทีอาจจะไม่ได้คิดลบแค่กับเขาอาจจะคิดลบกับตัวเองด้วยอย่างเช่น เราไม่มีดีเขาคงไม่มาเลือกเราหรอกเขาอาจจะคบเราเพราะสงสารเขาไม่ได้คบเราเพราะรักเราจริงๆอะไรแบบเนี้ย คือคิดลบอะค่ะมองแม้แต่มองตัวเองยังมองในแง่ลบแบบนี้ไม่เอานะคะชาวพฤษภขอให้เชื่อว่าคุณค่าของคุณน่ะ คุณต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะเขาถึงจะมองเห็นด้วยเพราะฉะนั้นนะเวลานี้เขามองเห็นคุณค่าของคุณแล้วค่ะอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะที่คุณจะต้องพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ส่องแสงออกมาส่องประกายออกมาความรักที่เรามีให้เขามาตลอดนั่นแหละคือสิ่งที่มันมีค่านะคะคือสิ่งที่เขามองเห็นนะความรักของคุณความจริงใจของคุณเอาชนะใจเขาได้แน่นอนนะคะโอเคชาวพฤษภคะอย่าลืมว่านี่คือดวงทั่วไปอย่างไรก็ตามคือ general reading เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ